สวัสดีค่ะพี่
พี่จะเอาอะไรเอ่ย
FC ทุกท่านนะคะ
ใช่ค่ะเป็นสเต็ก
ตอนนี้
อ๋อ
เดินตลาดนะคะ มาเจอร้านสเต็กนะคะ ร้านหนึ่งนะคะสเต็ก49นะคะ เจ๊ดำนะคะ ที่สาธุประดิษฐ์นะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ น่ากินมากเลยค่ะ ที่เขามาเปิดใหม่หนูก็มาซื้อครั้งที่สองแล้วค่ะ ดูสิคะน่ากินมากเลย ที่เขาทอด เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ขายช้าไปนิดนึงนะคะ สเต็ก49นะคะ อยู่ซอย สาธุ33ค่ะ มาเดินตลาดนัดก่อนค่ะ แล้วก็แวะมา หาที่เขานะคะ ที่เขาจัดกล่อง วันนั้นซื้อไป2 กล่อง อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็บอกให้เพื่อนมาซื้อไป3 กล่องหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้เห็นไหมคะสักพักหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อสาธุเพื่อมาเห็น
ใช่ไหมคะเมื่อวานก็โทรมาค่ะเมื่อวานนะคะ
อ๋อที่โทรมาหาหนูใช่ไหม
ใช่ก็จะสั่งวันนี้ว่าจะสั่ง5 กล่องก็เลยพอดีติดงานค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่
ครับผมขอบคุณครับ
ก็เลยให้เพื่อนมาซื้อก่อนหนูก็เลยเดินมาทีหลัง
ะ หนูจะขายทุกวัน
ขายทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ครับ
คือสรุปแล้วหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ FC
มา
หมู ที่เขาจัดการนะคะ จัดใส่กล่องนะคะ
ซอสพริกซอสมะเขือแล้วก็ ของส้ม
นี่เมนูนะคะ เมนูสเต็ก49ก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะที่นี่ มีเบอร์โทรด้วยนะคะโอ้แสงไฟ ค่ะ ค่ะเดี๋ยววันหลังมาเดินดูตลาดนัดซื้อของกินก็จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ